สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EENILAS.COM นะคะนี่ก็เป็นบทเรียนของคอร์สเตรียมความพร้อมภาษาสวีเดนขั้นพื้นฐาน PRE-SFI นะคะ วันนี้นะคะก็จะมานะคะแนะนำนะคะหรือว่าสอนการออกเสียงคำลงท้ายด้วยอักษรผสม rd นะคะ อักษรผสมหรืออักษรประสมก็คืออย่างเดียวกันนะคะ rd นะคะ การออกเสียงอักษรผสม rd เนี่ยคล้ายๆกับการออกเสียงอักษรผสม rt เลย ก็คือจะมีความอมหมากนะคะ แต่ว่าแทนที่เราจะปิดท้ายคำด้วย t ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนมาเป็น d นะคะแทนนะแล้วเขาบอกว่านะคะถ้ามีพยัญชนะ2ตัว r กับ d เนี่ยนะคะเป็นตัวสะกด ให้ออกเสียงแยกกันโดยการกระดกลิ้นขึ้นนิดหน่อยแล้วออกเสียงดึก็จะได้ทั้งเสียง r และ d นะคะบางทีอธิบายไปก็นักเรียนอาจจะไม่ได้เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังการออกเสียงกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูคำแรกนะคะคำนี้ใช้บ่อยมากเลยนะคะ ก็คือคำว่าโต๊ะนะคะ
Bord.
Bord bord นักเรียนได้ยินไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ bord นะคะ คือ r เนี่ยก็ต้องแบบกระดกลิ้นขึ้นไปแล้วก็ปิดด้วย d นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการม้วนลิ้นนิดนึงนะคะ เหมือนหน้าร็อกนะคะ เหมือนอักษรผสม r t เป็นตัวสะกด แต่ว่าในกรณีนี้เป็นอักษรผสม r d นะคะ แล้วก็ต้องมี d ปิดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะมีเสียงอมหมากนิดนึงนะคะ ฟังอีกรอบนึงนะคะ
Bord.
Bord bord ไม่ใช่บูดนะคะ นักเรียนนะ ไม่ใช่บูดนะคะ แต่เป็น bord bord นะคะ ต่อมานะคะ
Ord.
Ord อันนี้ใช้บ่อยนะ แปลว่าคำอย่างเช่น ordföljd นะ ก็คือการเรียงคำนะคะ ordförråd เป็นแหล่งที่รวมคำศัพท์ไว้ด้วยกันนะคะ vocabulary อะไรพวกนี้นะคะ ต่อมานะคะ
Gård.
Gård นะคะ gård นะคะ สวนไร่นา หรือจะแปลว่าลานบ้านก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้า trädgård นี่ก็คืออะไรคะ คือสวนใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ
Vård.
Vård นะคะ ก็คือการดูแลนะคะ หรืออย่างเช่นเราแบบฉันทำงาน vård นะก็ใช้ภาษาไทยคู่ไปกับภาษาสวีเดน เพราะฉะนั้น vård ก็คือการดูแลการรักษาพยาบาลอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินคำว่า sjukvård อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการ ดูแลรักษาพยาบาลนะคะ ต่อมานะคะ
Jorden.
Jorden นะคะ jorden นี่คือโลกของเรานั่นเองนะคะ แต่บางทีก็อาจจะหมายถึงดินก็ได้ jord ก็คือดินก็ได้นะคะ ได้สองความหมายนะคะ
Mord.
Mord นะคะฆาตกรรมนะคะต่อมานะคะ
Ombord.
Ombord นะคะก็คือบนเรือบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนขึ้นเหมือน on board นะคะในภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมานะคะ
Avsevärd.
Avsevärd นะคะอันนี้ก็คือสำคัญนะเป็นสิ่งที่สำคัญมีคุณค่านะคะนักเรียนนะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนรอเรือนี่ไม่ต้องออกเสียงเลยไม่ต้องรัวลิ้นเลยนะคะแค่ม้วนๆนะทำเหมือนเสียงหน้าร็อกนะคะครูก็ตอกย้ำซ้ำซากอีกแล้วนะคะเพื่อนักเรียนจะได้จำได้นะคะ
Självmord.
Självmord นะ självmord นะ mord อีกแล้วนะคะเหมือนคำว่า mord ที่แปลว่าฆาตกรรมใช่ไหมคะแต่ själv นะอันนี้ sj อักษรผสม sj คือคอควายพ่นลมถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ self mood อะไรไม่ใช่นะคะ självmord นะคะ själv นี่ก็คือ self ในภาษาอังกฤษแปลว่าตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น självmord ก็คือการฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวเองนะคะ ต่อมานะคะ
Jordbruk.
Jordbruk นะคะก็คือการเกษตรนะคะเกษตรกรรมนะคะ
Miljard.
Miljard นะคะนี่ก็เป็นจำนวนนับนะคะแปลว่าพันล้านนะคะจะมี biljard miljard นะคะ ต่อมานะคะ
Oerhört.
Oerhörd oerhörd นะคะอันนี้คือมากก็คือมานะคะบางทีถ้าเราอยากจะเขาเรียกว่าเพิ่มน้ำหนักให้คำนะจากตอนแรกๆเราก็จะใช้ jätte jättemycket ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น oerhört เนี่ยโอ้โหมันคือมากกว่า jätte นะคะก็คือแบบมากมายมหาศาลเลย oerhört mycket โหโคตรมากเลยมากสุดๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะต่อมานะคะ
Prisvärd.
Prisvärd นะคะอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะคำว่า värd นะคะเหมือนคำนี้เลยนะแปลว่าแบบมีคุณค่านะมีราคาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเอามารวมกับคำว่า pris ที่แปลว่าราคานะคะ prisvärd เนี่ยก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองนะคะ
Påkörd.
Påkörd นะคะ påkörd นี่ก็คือถูกชนนะคะอ๋อ jag var påkörd i lördags อะไรประมาณนี้นะคะโอ้ฉันเนี่ยถูกชนเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะแค่พูดว่าถูกชนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าถูกรถชนนะคะ påkörd นะคะไม่มีรอเรือเลยนะคะนักเรียนสังเกตนะคะ ต่อมานะคะ
Rekord.
Record record นะคะก็คือการบันทึกนั่นเองนะคะ
Fjord.
Fjord นะคะ fjord นะคำนี้นักเรียนอาจจะไม่ได้เห็นเท่าไหร่นะคะ fjord ก็คือล่องน้ำลึกนะคะที่ก็จะมีสายน้ำไหลผ่านใช่ไหมคะหุบเขาเพราะฉะนั้นสองฝั่งของแม่น้ำเนี่ยก็เป็นหุบเขาสูงนะคะแล้วน้ำนี่มันก็จะเป็นน้ำที่ค่อนข้างลึกเลยนะคะนักเรียนนะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่นะฟยอร์ดก็จะมีแถวนอร์เวย์นะคะสวีเดนนี่ไม่น่าจะมีฟยอร์ดนะน่าจะเป็นแถวแนวแบบว่า ใกล้ๆภูเขาที่น้ำเนี่ยมันจะไหลออกไปสู่ทะเลอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ส่วนใหญ่ถ้าแถวนี้ก็จะเป็นพวกนอร์เวย์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูก็เอาตัวอย่างมาให้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 16 คำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะ ไปเห็นคำอื่นที่ลงท้ายด้วยอักษรประสม rd นักเรียนก็อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับของมันคือการออกเสียงคล้ายกับอักษรผสม rt นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจาก t เป็น d นะคะ ครูก็หวังว่าตอนนี้นะคะ นักเรียนก็คงจะสามารถออกเสียงอักษรประสม rd ได้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กลับมาทบทวนกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ